ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
ห่างหายไม่ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มาพักใหญ่สำหรับลูกทุ่งหนุ่มเสียงหวานอาร์ท อัศนัย ล่าสุดมีซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกัน
เราไม่มีการอัปเดตเรื่องเพลงมานานมาก แล้วก็ด้วยความแบบเราได้ แนวคิดแล้วก็คำแนะนำจากอาก๊อตครับอาก๊อตตอนสมัยที่อาร์ตไปแข่งในรายการลูกทุ่งไอดอลก็ได้พูดคุยอาร์ตก็บอกว่าอาร์ตเหมาะกับเพลงช้าๆแล้วก็อยากให้อาร์ตทำเพลงที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกที่มันเพ้อหรือว่ามันมีความนอยตัวเองอะเพราะว่ามันเหมาะกับเรา <laughs> เขาบอกว่า
เพ้อเหรอ
จริงๆอาจจะบอกว่าเป็นคนแบบว่าดราม่าตลอดก็ได้ <laughs> เขาก็จะประมาณนี้ครับอาก็บอกว่าถ้าอาร์ตทำเพลงแนวนี้คนฟังน่าจะเชื่อมากกว่า ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่อาร์ตแบบว่า เราก็หยุดมานานแล้ว แล้วที่สำคัญอยากทำเพลงเร็วมาก แต่เราก็ยังไม่กล้าฉีก ก็เลยบอกว่างั้นลองทำตามที่อาก๊อตบอกก่อน ก็เลยลุยกับเพลงนี้เลยครับ
ชื่อเพลงว่า
กลัวครับโอ้โหเนื้อหามันกินใจ เพราะว่าคนมีความรักอย่างเราสิ่งที่เรากลัวก็คือกลัวแฟนจะไปมีคนอื่น
คอนเซ็ปต์เราคิดเองไหมหรือใครบอก
คิดเองเลยเริ่มต้นตั้งแต่คุยกับอาจารย์นักดนตรีเพราะว่าเพลงแรกเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว เพลงที่สองเนี่ยอยากได้แบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ แล้วด้วยความเขาใกล้ชิดอาร์ตเนี่ยเขาก็เลยบอกไม่ต้องพูดอะไรเยอะเข้าใจเลย ว่าพี่อาร์ตเป็นคนแบบไหนทุกช่วงชีวิตที่อยู่กับพี่อาร์ตเขาเห็นหมด เขาก็เลยเขียนเพลงนี้มาเลยครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจไม่มีเปลี่ยนเลยไม่มีแก้ไข ไม่มีเปลี่ยนเนื้อด้วยความเป็นนักร้องประกวดครับ จะมี pattern ในการประกวดก็จะมีความแบบไม่มีความเป็นธรรมชาติอ่ะจะประดิษฐ์ในการร้อง แต่ว่าเพลงนี้มันใช้ความรู้สึกล้วนๆมันก็ เลยเป็นงานที่มันยากมากสำหรับอาร์ตเพลงนี้ของอาร์ตมันต้องเปลี่ยนวิธีการที่เป็นเทคนิคกลายมาเป็นอารมณ์ทั้งหมดอาร์ตรู้สึกว่าความยากของอาร์ตทั้งชีวิตนี่คือการร้องเพลงให้เป็นธรรมชาตินะครับสิ่งเดียวที่เราขาดคือเรื่องนี้ แต่ว่าวันนี้ครับเรา แก้ไขตัวเองหมดเลย กลัวพี่กลัวกลัวเธอจะลา ยามหลับตากลัวเธอแบ่งใจ สัญญาพี่กลัวจะเสื่อมความหมายโปรดรักษาสัญญารัก เรา MV นี่ก็ทำเองครับทำเองทุกอย่าง
เป็นเรื่องก็คือคิดเองหมด
ใช่ครับอาร์ตฝากผลงานใหม่ของอาร์ตด้วยนะครับเพลงกลัวนะครับเพลงนี้อาร์ตตั้งใจทำมันมากแล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดอยากให้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับแฟนๆนะครับสามารถติดตามได้ที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ TikTok หรือ YouTube ก็พิมพ์ว่าอาร์ท อัศนัยนะครับแล้วก็ชื่อเพลงกลัวแล้วก็จะได้พบกันทุกๆแพลตฟอร์มครับ
ไปค่ะใครที่เป็นคอลูกทุ่งแท้ๆต้องไม่พลาดซิงเกิลนี้นะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย